ล่อปลามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อน สิมาบ่ มาแล้ว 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 มาแล้วพี่น้อง โอ้ สงสัยสิหิวบัด ปลาทองก็มีพี่น้องพุ้น โอ้ ได้อยู่ โอ้ สงสัยสิหิวหนักมื้อนี้ ปลาอยู่สาหมอลำบอยนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นปลาห้วยเด้นี่ อันนี้ปลาสาเด้นี่ แล้วก็บ่แม่นปลานาพร้อม อันนี้ปลาสา บ่แม่นปลาห้วยปลาฮ่องวันเถาะ สาหมอลำบอยตัวพี่น้อง มันคุ้นคนอยู่นี่เนาะ เป็นตาผู้ใดเอาหวิงมาสอนโพด ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียน ตัวสีแดงๆ นี่จะเป็นปลาในพี่น้อง ตัวแดงๆ จะเป็นปลาใน ใหญ่เติบอยู่เดิเนาะ ปล่อยได้ประมาณปีหนึ่งพี่น้องพุ้น ปีหนึ่ง ปล่อยได้ปีหนึ่งโดยบ่ทันตึกกินจักเทื่อ ตึกกินก็ประมาณสี่ห้าเทื่อนี่แหละ มันบ่ทันใหญ่ปานใดก็เลยเซาตึกไว้ซะก่อน อันนี้สิเป็นหัวอาหารปลาน้อยดอกพี่น้องนี่ เพราะว่าปลาน้อยสิเอาไป เอาปล่อยไว้ไฮ่นา ปลาใหญ่ ปลาใหญ่บ่เกียเหยื่อมันดอก เพราะว่ามันหากินเองได้แล้ว พุ้น ปลาใหญ่สิให้มันกินอันพุ้นพี่น้อง กองเฟียงอยู่ทางพุ้น มันสิไปกินอันเฟียงกินอิหยังอันเศษอาหารเศษหญ้าอยู่ทางพุ้น อันนี้อันเอามาให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ เบิ่งดีเนาะ เบิ่งดีแท้ๆ ให้ว่าบ่อิ่มจักเทื่อวันต่อ คันแม่นเกียอยู่หมดมื้อก็สิกินอยู่หมดมื้อล่ะนี่ มันเอาท้องไปไว้ไส มันสิกินคักกินแน่แท้ อ่ะ อิ่มแล้วล่ะติ